สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ ฟิก โดยอาจารย์อับดุลลาตีฟ ตำราเรียง
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่พี่น้องท่านผู้ฟังวิทยุเสียงอิสลามทุกๆท่านนะครับ รายการฟิกฮุลอิสลามกลับมาพบกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งเรื่องราวของการปฏิบัติโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการละหมาดพี่น้องเรื่องของตอฮาเราะห์ความสะอาดเรื่องของการอาบน้ำละหมาดนี่คือบทแรกๆบทเรียนแรกๆเลยนะครับที่เราจะต้องทำความเข้าใจแล้วก็ให้ความสำคัญนะครับเพราะว่าประตูหรือว่ากุญแจเนี่ยกุญแจแล้วกันพี่น้องในหะดีษบอกมิฟตาห์เนี่ยกุญแจของการ สู่การละหมาดก็คือน้ำละหมาดพี่น้องแปลว่าถ้าคนคนหนึ่ง ไปละหมาดโดยที่ไม่อาบน้ำละหมาดหรืออาบน้ำละหมาดแบบไม่ถูกต้องไม่ซ้อเนี่ยพี่น้องละหมาดก็ทำให้ใช้ไม่ได้ไปด้วย นะ ดังนั้นพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับ เวลาที่เราเรียนเนี่ยมันจะต้องครอบคลุมไปทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรุกลในการอาบน้ำละหมาดรวมถึงสุนัตมารยาทแล้วก็มีเรื่องของมักรุห์ในการอาบน้ำละหมาด สิ่งที่เป็นเรื่องน่าเกลียดนะ แล้วก็อันนึงพี่น้องที่เราอยู่กันในเนื้อหาก็คือสิ่งที่ทำให้เสียน้ำละหมาด นะดังนั้นเรื่องตรงนี้เนี่ยพี่น้องถ้าเราเรียนเป็นฟิกมุกอรอนเนี่ยนะครับเราก็จะ มีมัสอะละห์ประเด็นที่เห็นต่างกัน อ่าบางบางการกระทำเนี่ย การกระทำบางอย่างเนี่ย อาจจะบอกว่าบางมัซฮับก็บอกว่าเสียน้ำละหมาดบางมัซฮับก็บอกว่าไม่เสียบางมัซฮับบอกเสียแต่มีแต่ว่ามีเงื่อนไข อ่าถ้าเกิดแบบนี้เสียถ้าแบบนี้ไม่เสียประมาณนี้ ดังนั้น เวลาที่เราเรียนศาสนาพี่น้องก็ต้องทำใจร่มๆด้วยนะบางครั้ง เราอาจจะอ่านยังไม่หมดอ่านยังไม่ยังไม่หมดยังไม่รอบคอบเนี่ยบางครั้งก็จะต้องเอ่อมีการศึกษาเพิ่มเติม พี่น้องครับหนังสือที่ผมนำมาเป็น หลักสูตรเนี่ยนะเอามาเป็นเอามาเป็นเนื้อหา ใจความในความหลักเนี่ยก็คือหนังสือที่ชื่อว่าฟิกฮุลอิสลาม นะชื่อเดียวชื่อเดียวกับรายการเลยนะ <laughs> ฟิกฮุลอิสลาม แล้วก็เป็นหนังสือที่อยู่ในหมวดของฟิกฮุลมุกอรอน คำว่าฟิกมุกอรอนก็คือฟิก เปรียบเทียบสี่มัซฮับเลย นั้นในหนังสือเนี่ยก็บอกว่าฮานาฟีเนี่ยเขามีสิบสองข้อเสียน้ำละหมาดเยอะนะ เยอะสุดฮานาฟี แล้วก็น้อยสุดเนี่ยมาลิกีบอกมีอยู่สาม นะชาฟีอีเนี่ยบอกว่ามีอยู่ห้า แล้วก็กลุ่มฮานาบิละหรือว่า อิหม่ามอะห์มัดบินฮัมบันหรือว่าฮัมบาลีเนี่ยมีอยู่แปด ก็ไล่มาพี่น้องตั้งแต่ข้อที่หนึ่งเลยนะก็คือทุกสิ่งที่ออกมาจากทางหนึ่งทางใดจากสองทางที่ปกติ ก็คือทวารหนักแล้วก็ทวารเบา เราก็คุยกันต่อว่าในอายะกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกไว้ว่า เอาจา อะฮะดุนมินกุมมินัลฆออิต อัลลอฮฺบอกว่าหรือคนหนึ่งคนใดในหมู่พวกเจ้านั้นมาจากที่ถ่ายทุกข์ในสุเราะห์อันนิซาอายะที่สี่สิบสาม นักตัฟซีรอัลกุรอานก็บอกว่านัยยะตรงนี้เนี่ยนะก็ว่าในเรื่องของฮะดัสนั่นแหละ ฮะดัสตรงนี้ก็เกิดจากอะไรครับเวลาไปถ่ายทุกข์เกิดฮะดัสจากอะไรจากการปัสสาวะหรืออุจจาระ ในอายะกุรอานในหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็มาอธิบายพูดถึงเรื่องของการ ผายลมด้วยนบีบอกว่าลายุกบะลุ ศอลาตะอะฮะดิกุมอิซาอะฮดะซะฮัตตาตะวัดฎอฟะกอละรอจุลุนมินอะฮลินฮะดรัลเมาต มาฮัดดะซุยาอะบาฮุรอยเราะห์อบูฮุรอยเราะห์เนี่ยรายงานคำพูดท่านนบีที่บอกว่าอัลลอฮ์จะไม่รับการละหมาดของคนหนึ่งคนใดในหมู่พวกเจ้าเมื่อเขามีฮะดัส วงเล็บไว้นะพี่น้องฮะดัสนะใช้คำว่าฮะดัส จนกว่าเขานั้นจะได้อาบน้ำละหมาดก่อนถ้ามีฮะดัสแล้วต้องไปอาบน้ำละหมาดไม่ใช่ไม่มีฮะดัสแล้วก็ไม่อาบน้ำละหมาดฮะดัสเล็กนะฮะ แล้วชายจากเมืองฮัดรอนเมาต์ นะก็ถามคนที่รายงานฮะดีษใครอ่ะ ก็คือท่านอบูฮุรอยเราะห์ว่า ยาอบาฮุรอยเราะห์มาฮัดดะซะ คำว่าฮะดัสเนี่ยมันฮัดดัส คำว่าฮะดัสเนี่ยคืออะไร ก็แหละ ก็แหละท่านอบูฮุรอยเราะห์ก็ตอบว่า ฟูซาอุนเอาดิราตุนก็คือการผายลมหรือตดนั่นเอง หะดีษนี้บันทึกโดย อิหม่ามอัลบุคอรีและอิหม่ามมุสลิม และคำกล่าวของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่บอกว่าลาวูดูอะอิลลามินซาตินเอารีฮิน ไม่มีการอาบน้ำละหมาดนอกจากจะมีเสียงหรือมีกลิ่น อันนี้เรื่องอะไรเรื่องผายลมคืออย่างนี้พี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลาย บางคนเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นวิสวัสผมเคยเจอนะ คนคนนึงเนี่ยมาถามฉัน บอกว่าอาจารย์ถ้าละหมาดอยู่เนี่ยแล้ว ผายลมเนี่ย อันเนี้ย ต้องต้องละหมาดใหม่ไหมหรือ ต้องออกจากละหมาดไหมฉันก็ตอบตรงๆพี่น้องว่าถ้าผายลมก็ต้องออกสิครับ ถ้าตดนะนะ ก็ต้องออก แต่ว่าฉันเนี่ยอันนี้คนถามต่อนะเขาบอกแต่ว่าฉันเนี่ยรู้สึกว่าฉันเนี่ยจะเย็นๆที่ก้นตลอดเลย เวลาอะไรนะ เวลาละหมาดเนี่ย แล้วเวลาก้มลงมาเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามีอะไรเนี่ยผ่านก้น นะฉันก็ไม่รู้ในความรู้สึกแบบนี้นะ เออแล้วฉันก็จะสงสัยว่าฉันจะตดไม่ตดนะเหมือนมันมีลมเนี่ยผ่านไปที่ก้น ผมก็ถามว่าบางเป็นแบบนี้บ่อยไหม บางเป็นแบบนี้บ่อยไหมเขาบอกเป็นตลอดเลยบางทีละหมาดไม่ทันจบก็ต้องไปอาบน้ำละหมาดใหม่พอละหมาดละหมาดใหม่เข้าห้องน้องห้องน้ำแบ่งเรียบร้อยแล้ว พอมาละหมาดก็เป็นอีกเขาบอกอันนี้ไม่ใช่ละอันเนี้ยเป็นโรควิสวัส นะเขาเรียกย้ำคิดย้ำทำ ชัยฏอนมันหลอก นั้นนบีจึงพูดพี่น้องว่าใครที่รู้สึกว่าลมผ่านก้นเนี่ยนะรู้สึกเย็นๆที่ก้นเนี่ยอย่าออกนะจะอย่าออกจากละหมาดนะให้ละหมาดต่อไปจนกว่าจะแน่ใจมั่นใจเลยว่าไอ้ที่ออกมานั้นน่ะ มันเป็นผายลมคือมีอะไร มีกลิ่นหรือมีเสียง บางครั้งเนี่ย ขอโทษนะพี่น้องกลิ่นอาจจะ เสียงอาจจะไม่มี แต่เขาเรียกว่ามันฟิตพี่น้องมันฟีสนะ มันมาแต่มันมาแต่อะไร มันมาแต่กลิ่น ส่วนใหญ่แล้วถ้าถ้าเสียงไม่มีจะกลิ่นแรงนะอันนี้จากที่ ประสบการณ์โดยส่วนตัว แต่ก็ไม่เสมอไปนะบางครั้งเสียงก็เสียงก็แรงกลิ่นก็แรงก็มีอันนี้เป็นเรื่องปกติพี่น้องคนเราเนี่ย มันมีกันอยู่แล้วแต่มันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องเอามาโชว์กันนะ เออไม่ใช่นะพี่น้องไม่ใช่ภรรยาวันนี้อยากจะโชว์สามีหน่อย ผายลมให้สามีดมอันนี้ไม่ใช่พี่น้องอันนี้เป็นเรื่องที่ไอ้ไอ้แปลว่าเป็นเรื่องที่ จะต้องอะไร จะต้องสงวนเอาไว้ไม่เอามาเปิดเผยนะเป็นเรื่องที่ไม่ดีไอ้ก็คือถูกตำหนิ ตำหนิไหมล่ะพี่น้องกำลังนั่งประชุมกันอยู่กินข้าวกันอยู่ไอ้นี่เล่นซะกลางวงก็ดูไม่ดีอยู่แล้วดูแล้วมันน่าอาย นะดังนั้นก็ต้องระวังด้วยแต่เป็นเรื่องปกติธรรมชาติของมนุษย์นะครับ ดังนั้นพี่น้องนบีจึงพูดนะว่าคนคนหนึ่งถ้าเป็นวิศวัตเนี่ยท่านจะออกจากละหมาดได้เนี่ยท่านต้องได้เสียงหรือไม่ก็กิน นะ เพราะพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับสิ่งที่ออกมาโดยไม่ใช่ทางปกติของทวาร ทวารมันเนี่ยก็คล้ายๆ กับมาซีเพราะ ที่มันไม่ปราศจากความเปียกดังนั้น มันจึงทำให้เสียนละหมาดด้วย อ่าเขาก็เลยพูดต่อเรื่องของมาซีเนี่ยก็เสียนละหมาดนะ อ่ามาซีอันนี้ผมอธิบายไปแล้วนะมาซีคืออะไร ซึ่งความจริงแล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้ใช้ให้หญิงที่มี มีมีเลือดเสีย เลือดเสียเนี่ยพี่น้องเขาเรียกว่าอิสติฮาฎอห์ อาบน้ำ ละหมาดทุกครั้งที่จะละหมาดโดยที่เลือดของนางก็ไหลออกมา แล้วก็ออกมาโดย โดยอะไรไม่ปกติที่บอกไม่ปกติเพราะอะไรเพราะว่าธรรมดาเนี่ย เลือดที่ออกมาถ้าปกติของคนปกติก็คือเลือดประจำเดือนแต่ถ้าอิสติฮาฎอห์นี่คนป่วยแล้วนะพี่น้อง เลือดเสีย ดังนั้นคนมีอิสติฮาฎอห์พี่น้องถามว่าละหมาดได้ไหม ละหมาดได้ต้องละหมาดด้วยนะ คือเลือดเสีย แต่แม้ว่ามันจะมีไหลออกมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไร เป็นข้อผ่อนผัน นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยพี่น้องมันก็ เกิดจากอาการเจ็บป่วยนะอิสติฮาฎอห์แต่ถ้ามีประจำเดือนนี่ไม่ต้องละหมาดอยู่แล้วนะครับ ตามทัศนะ ของกลุ่มฮานาฟียะห์เนี่ยได้ยกเว้นลมที่ออกมาจากทวารเบา ถือว่าไม่ทำให้เสียน้ำละหมาดเพราะมันเป็นการเคลื่อนไหวไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นลม หรือการผายลมหรือถึงแม้ว่าจะเป็นลม มันก็ไม่เป็นนัยิสหรือสิ่งสกปรก พี่น้องรู้จักทวารเบาไหมฮะ ทวารหนักก็คือเป็นที่ถ่ายก็คือก้นนะครับทวารเบาก็คือถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องนี้อยู่แล้วนะเรื่องของลมที่ออกมาเนี่ยเพราะลมไม่ออกมาหรอก แต่ขออนุญาตขอมาอัพจริงๆพี่น้องต้องสอนนะ แต่ถ้าเป็นสุภาพสตรีบางครั้งมันอาจจะมีลม ที่ค้างหรือมันเกิดยังไงผมก็ไม่ทราบนะ แต่แล้วมันออกมาที่ไหนมันออกมาทางทวารเบาของสุภาพสตรี คำถามว่า ถ้ามันมีลมที่ออกมาเนี่ย จากทวารเบา นะจาก ตรงอวัยวะเพศของสตรีเนี่ยขอมาอัพนะ ต้องเสียต้องต้องอาบน้ำละหมาดไหม เออ กลุ่มฮานาฟียะห์บอกว่าไม่ต้อง นะ ส่วนกลุ่มอื่นจากฮานาฟียะห์เนี่ยไม่มีข้อยกเว้นในเรื่องฮะดัสที่ได้กล่าวมาหรือลมนั้นยังคุมไปถึงลมที่ออกมาจากทวารเบาด้วยแต่ในมัซฮับอื่นเนี่ย เขาถือว่าเสียด้วยนะ ถ้ามันมีลมออกมาจาก ทวารเบา วงเล็บก็คือ ส่วนเรื่องนี้จะเกิดขึ้นกับสุภาพสตรีผู้ชายไม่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 ค่อยมีนะไม่มีอ่าที่จะมีลมออกมาตรงนั้นนะ แต่ถ้าเป็นการผายลมอันนี้ชัดเจนอยู่แล้วเห็นตรงกัน ในความเป็นจริงแล้วเป็นดังที่อิบนุกูดามะห์ ได้กล่าวไว้ในหนังสือมุกนี ว่าเราเนี่ยไม่ทราบเลยว่าลมอย่างนั้นมีหรือไม่ แล้วก็ไม่ทราบว่ามันมีที่ใครบ้าง บางอันเนี่ยเขาก็ไม่ได้เขียนละเอียดขนาดนั้นเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องไม่มันไม่ใช่ลมที่มันเป็นปกตินะ ในหนังสือก็เลยบอกว่าเราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าไอ้ลมแบบนี้มันมีหรือเปล่า ลมที่ออกมาจากทวารเบาเนี่ยนะ กลุ่มมาลิกียะเนี่ยได้ยกเว้นสิ่งที่ออกมาโดยไม่ปกติทางออกปกตินะจากทางออกปกติก็คือทวารหนักทวารเบา ในขณะที่มีสุขภาพดี อันนี้ยกเว้นเอาไว้ไม่เสียเช่นเลือดน้ำหนองกรวดหิน ตัวพยาธิตัวหนอน นะ แล้วก็อุจจาระที่ออกมาจากทวารเบา ซึ่งก็ผมก็บอกไว้แล้วว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องที่ไม่ปกติอ่ะ อุจจาระมันจะไปออกจากทวารเบาก็ต้องออกทวารหนักใช่ไหม หรือปัสสาวะที่ออกมาจากทวารหนักเนี่ยมันสลับกัน อ่าอันนี้มันส่วนน้อย เขาก็เลยบอกว่าอันเนี้ยยกเว้นเอาไว้ อสุจิที่ไม่ได้มีความกระสันตามปกติ อ่าอันนี้มันก็เป็นเรื่อง ไม่ปกติอยู่แล้วพี่น้องคือต้องบอกก่อนนะครับน้ำมณีหรือว่าอสุจินั้นไม่ได้ว่า อยู่ดีมันจะออกมาเดินเดินแล้วออกมาพี่น้องมันเป็นไปไม่ได้หรอก อ่า คืออันนี้คือผิดปกติแล้วถ้ามันออกอย่างนั้นเนี่ยนะ เออเพราะว่าอะไรเพราะอสุจิจะออกมาจากการมีอารมณ์ทางเพศหรือมีความกระสันหรือมีกำหนัด นะ เช่น คนหนึ่งเนี่ยเกา หรือจากการสั่นสะเทือน ของสัตว์ที่ขี่แล้วก็มีอสุจิออกมา อันนี้มีกำหนัดไหมไม่มีนะคันแล้วก็ไปเกาแล้วก็ไปโดนมันก็ออกมา ผมวงเล็บนะพี่น้องว่าต้องไม่มีความรู้สึกนะไม่มีความกระสัน หรือคนที่ขี่ม้าแล้วมันไปสอดไปไปสีไปกระแทก นะแล้วมันก็ออกมา อันเนี้ยมัซฮับกลุ่มมาลิกียะเนี่ยเขาก็บอกว่าอันนี้เป็นข้อยกเว้นเอาไว้ นะ ดังนั้นจึงไม่ทำให้เสียน้ำละหมาด และถือแม้ว่าจะมีปัสสาวะหรืออุจจาระออกมาพร้อมกับเม็ดกรวดหรือ หนอนหรือพยาธิแต่ถ้ามีปัสสาวะและอุจจาระออกมาพร้อมกับเลือดหรือหนองอันนี้ถือว่าเสีย แต่ถ้าเป็นตัวพยาธิไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็น ออกมาเป็นเลือดปนออกมา หรือน้ำหนองออกมาเนี่ย อันนี้ถือว่าเสียน้ำละหมาด อันนี้เป็นเรื่องปลีกย่อยนะพี่น้องนะแล้วมันก็ไม่ค่อยได้เกิดหรอก เราบอกแบบนั้นไอ้ที่ฉันบอกว่าอยู่ดีขอโทษนะ ฉี่ไปออกทางก้นอย่างเงี้ยมันมันฉันก็ไม่มันก็เขาก็เขียนไว้ในตำรับตำราแต่ถามว่า ในล้านหนึ่งจะเจอหรือเปล่าล่ะ ใช่ไหม หรืออุจจาระมาออกทาง ทางอะไรทางปัสสาวะอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ทางของมันนะเนาะ เออแต่หนังสือเขาก็ละเอียดพี่น้องเพราะเขาเขียนเอาไว้ เราก็อ่านตามหนังสือว่าไป บอกต่อมาว่า ในทำนองเดียวกันจะไม่ทำให้เสียน้ำละหมาดถ้ามีสิ่งหนึ่งออกมา จากรูยกเว้นกรณีรูนั้นอยู่ใกล้กับกระเพาะโดยที่เป็นทางออกปกติก็คือทวารหนักทวารเบาถูกปิด อ่า อ่าขอโทษทีคือ ทวารหนักทวารเบาเนี่ย ถูกเปิด อ่า แล้วก็ รูนั้นมันออกมา เสียน้ำละหมาดไหม คืออย่างที่บอกนะว่าอันนี้เป็นมัสอะละห์ร่วมสมัยบางครั้งอย่างที่คนไปผ่าตัดแล้วต้องเอาออกมาข้างนอก นะ คือถ้าออกมาทางปกติไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เขาก็บอกว่าไอ้กรณีแบบนี้ คนที่ใส่ซ้ายมาจากท้องท้องต้องปัสสาวะทางท้องอันนี้ก็ไม่เสีย เพราะว่ามันไม่ใช่ทางปกติ จะไม่ทำให้เสียน้ำละหมาดในกรณีปัสสาวะหรืออุจจาระหรือลมที่ออกมาจากรูที่อยู่เหนือกระเพาะขึ้นไป อ่าถ้าอยู่ใต้กว่ากระเพาะอันนี้เสียแต่ถ้าอยู่เหนือ กระเพาะขึ้นไป อันนี้ไม่เสีย เท่ากับไม่ว่ามันไม่อยู่ในทางปกติทั้งสองแต่ถ้าอยู่ใกล้ๆกันเสีย ฟังใหม่อีกรอบนะ เออกระเพาะอาหารเราเนี่ย รู้จักกระเพาะเราไหมมันอยู่ตรงตรงตรงท้องเหนือขึ้นไป รูเนี่ยที่ไปเจาะใหม่หรือมันอาจจะมีรูอะไรเกิดขึ้นมาแล้วมันไปอยู่ ใต้สะดือ ส่วนใหญ่มันอยู่ใต้สะดือเนี่ยนะ หน้าท้องซึ่งมันต่ำกว่ากระเพาะ อ่าอันนี้อุลามะบอกเสียถ้ามันออกมา แต่ถ้าเหนือกว่ากระเพาะอาหารขึ้นไป นะอันนี้ไม่เสียเพราะว่ามันได้อยู่ตามปกติวิสัย ถ้าพูดยังไงว่าอยู่ใกล้ไอ้สองไอ้สองทวารหนักนั่นแหละ นะแล้วก็ แต่ทั้งหมดมันก็เกี่ยวกับเรื่องของการรักษาด้วยนะบางคนก็เป็นเป็นแพทย์อะไรนะขอโทษที่ป่วยแล้วก็ต้องใส่พวกเนี้ย ข้อต่างๆก็จะถูกยกเว้นด้วยนะพี่น้องนะบางคนบอกอาจารย์ถ้าใส่ ท่อปัสสาวะแล้วมีปัสสาวะอยู่ด้วยเนี่ยต้องละหมาดเสียไหมอ่าต้องละหมาดไหมก็คำตอบว่าต้องละหมาดบางคนบอกเอาอาจารย์แล้วไม่แบกในยิสุเหรอ เพราะไอ้ท่อปัสสาวะนี่มันยังต่ออยู่เลยก็ผมบอกว่าแล้วมันมีไหมล่ะให้ทิ้งละหมาดนะมันไม่มีในเมื่อไอ้ข้อบางอย่างที่มันเกินความสามารถของเราเนี่ย นะอัลลอฮ์จะไม่บังคับสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เกินกว่าความสามารถของมนุษย์ และมันก็เป็นข้อผ่อนผันเพราะเรากำลังป่วยอยู่ดีเราจะไปใส่ไหมล่ะเราก็คงไม่ได้ใส่นี่คือเราที่เรารักษาอยู่หมอเขามาใส่ให้เขามาต่อท่อให้ นะไอ้อย่างนี้เนี่ยไอ้ข้อห้ามต่างๆก็จะ ถูกลดไปถูกถูกยกเว้นไป เหมือนกับผมยกตัวอย่างเหมือนกับคนที่อะไรไปติดอยู่ในเกาะ แล้วก็ไม่มีอะไรกินเลยพี่น้องในนั้นปรากฏว่ามันมีของมันมีอยู่แหละ มันมีเหล้าอยู่ขวดนึง มีสุราอยู่ขวดนึงซึ่งสุราน่ะฮารอม แต่ปรากฏว่ามันไม่มีน้ำอะไรแล้วหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอแล้วแล้วถ้าไปกินอันนี้ตายเนี่ยถามว่าไอ้นั่นก็กินได้ ของฮารอมจะกลายเป็นของที่อนุญาตเมื่อเกิดภาวะคับขัน อ่า เราเนี่ยไปเดินแล้วก็ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งสวยด้วยพี่น้อง อ่าไม่ใช่เด็กๆตกอยู่ในตกน้ำกำลังจะจมน้ำตาย ถามว่าเราช่วยได้ไหมช่วยได้พี่น้องลงไปช่วยได้โดนตัวได้ แล้วเราเนียดของเราไม่ได้ไปแตะอังไม่ได้ไปทำเรื่องลามกเราต้องการจะช่วยเหลือ เป็นการช่วยเหลืออันนี้ทำได้พี่น้อง เห็นไหมแม้กระทั่งการรักษาบางอย่างที่ มันอาจจะมีข้ออย่างเช่นคนที่ไปคลอดลูกแบบนั้นนะนะ แล้วหมอที่ทำคลอดก็เป็นหมอผู้ชายแล้วมันก็ไม่มีทางเลือกแล้ว ในตำบลนั้นมีหมอคนเดียวทำคลอดได้เป็นผู้ชายก็ต้องใช้คนนั้นแหละ เพราะคนอื่นที่เป็นผู้หญิงที่จะทำคลอดมันก็ไม่มีอ่ะว่ากันไป อ่า ศาสนาก็จะมีข้อผ่อนผันให้มีข้อยกเว้นให้สำหรับอะไร คนที่มีความเกิดความคับขันหรือเป็นอุปสรรคอุซร ต่อมาพี่น้อง ตรงนี้เนี่ย นะมันจะมีอันหนึ่ง อีกคำหนึ่งเขาเรียกว่า อัสสลัส นะคำว่าอัสสลัสเนี่ยแปลว่า กระปิดกระปอย อันนี้เกิดจากปัสสาวะเป็นคนปัสสาวะกระปิดกระปอย ก็คือมีสิ่งที่ มันไหลออกมา ด้วยตัวของมันเอง อันเนื่องจากสิ่งที่ผิดปกติตามธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นปัสสาวะ หรือการผายลมหรือเลือดเสียเราเรียกสภาพแบบนี้ว่า กระปิดกระปอย อัสสลัส เออ พอใครที่เป็นแบบนี้เนี่ยจะทำยังไงดี จะละหมาดยังไงเสียน้ำละหมาดไหมต้องอาบน้ำละหมาดใหม่ไหมทำยังไงพี่น้องมาติดตามในตอนต่อไปอันนี้เขาเรียกว่าภาวะที่อาจจะเกิดขึ้น กับคนที่ไม่ปกติถ้าปกติแล้วเนี่ยพี่น้องก็มีปัญหาเวลาปวด รู้สึก ก็เข้าห้องน้ำแต่บางคนพี่น้องผู้มีหมานทั้งหลายครับคนโดยเฉพาะคนสูงอายุ บางครั้งไม่ทันพี่น้องอาจจะอาจจะนึกแล้วจะไปนะแต่มันไม่ทันซะแล้ว ไหลซะแล้วราดกันแล้วก็มีบางคนก็ต้องใส่ผ้าอ้อมผู้ใหญ่เนี่ย คำถามว่าคนเหล่านี้เนี่ยนะจะต้องมีวิธีการปฏิบัติศาสนกิจอย่างไรพี่น้องก็มาติดตามในตอนต่อไปวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ อับดุลลาติฟ ตำราเรียง ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม